ถ้าคุณรู้จักตัวเองก่อนนะคะ คุณก็จะประสบความสำเร็จก่อนนะคะ คุณสังเกตได้ว่าเมื่อตอนเด็กๆเนี่ยเด็กเขายังจิตเขายังแบบนิ่ง จิตเขาเหมือนกับ น้ำที่ใสๆอยู่ เพราะว่าเขาไม่มีสิ่งแวดล้อมหรือสิ่งที่เป็นลบเนี่ยให้เขานะคะ เขาก็คือเหมือนเด็กฉลาดมากมายเนี่ยอย่างเด็กอเมริกา หรือว่าเด็กเมืองไทยเด็กที่ ทำ YouTube ออกมาเนี่ย เพราะว่าเด็กเนี่ยเขาคือแบบเขาสมองหรือว่าจิตใต้สำนึกเนี่ยคือสิ่งที่เขาสะสมไปบ่อยๆนะสิ่งที่เขาทำบ่อยๆเนี่ยมันก็เหมือนแบบเขาเรียกเป็น talent ถูกไหมคะ หรือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นพรสวรรค์ของเขาเนี่ย แท้จริงเนี่ยมันก็กลับมากลายเป็นนะคะไปกลายเป็นสิ่งที่เขารู้จักตัวตนเขาก่อน เด็กที่ชอบร้องเพลงนะคะเมื่อตอนเด็กร้องโอเปร่าหรือร้องอะไรที่ชนะเลิศต่างๆนะคะในพวกหรือในทีวีพวก Got Talent อะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่าเขา มุ่งมั่นอยู่สิ่งเดียวแล้วพ่อแม่ก็สนับสนุน เพราะว่าจิตใต้สำนึกเนี่ยเมื่อมันเนี่ยสะสมอะไรบ่อยๆเนี่ยความคิดของเขาและการกระทำของเขาเนี่ยเหมือนกับนักวิทยาศาสตร์ที่ทดลองและทำสำเร็จมามากมายนะคะเนี่ยเด็กก็เหมือนกัน เพราะว่าถ้าเกิดเราสามารถทำจิตเราให้เป็นเหมือนเด็กๆก่อนเนี่ยทำให้จิตว่างโปร่งใสเนี่ยคุณก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ถูกไหมคะ เพราะว่าเด็กอย่างที่เขามี talent อย่างเล่นกายกรรมได้นะคะ แล้วก็อย่างแบบจำสูตรเคมีต่างๆเนี่ยได้เป็นร้อยเลย โดยเขาแบบดูแค่หนเดียวนะเขาจำได้เลย เพราะว่าเขาใช้ตัวความคิดสติปัญญาของเขาเนี่ยแล้วเขารู้จักตัวเองก่อนเมื่อเขาทำไปเรื่อยๆแล้วตอนแรกก็เหมือนเรายังไม่รู้จักอะไรแต่เด็กเนี่ยเขาเมื่อเขาเริ่มเร็วที่สุดนะคะเขารู้ว่าสูตรเคมีอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ชอบทำเคมีเขาก็ชอบทดลองเขาก็กลายเป็นนักวิทยาศาสตร์ต่อมาเขาสามารถพูดได้เลยโดยไม่ต้องดูว่าสูตรนี้มีอะไรมั่งซึ่งอย่างที่เราเรียนมาหาลัยเนี่ยบางทีเรายังจำไม่ได้เราต้องอ่านต้องหลายรอบเพราะว่าจิตเราไม่ว่างไม่โปร่งเหมือนเด็กเพราะเด็กเนี่ยเขาโฟกัสสิ่งเดียวใช่ไหมคะเรื่องเคมีเรื่องธาตุ H2O อะไรพวกนี้เขาก็สามารถตอบได้เลยและเด็กบางคนเนี่ยเป็นคนไทยแท้ๆแต่เขาจำเหมือนเป็น dictionary เลยจำศัพท์ได้หมดเลย DOG Dog ที่ออกรายการต่างๆได้ไปทั้งทั่วโลกทั้งต่างประเทศและที่เมืองไทยนะคะเขาพวกเนี้ยเขามีมันเป็นทั้งอัจฉริยะด้วยแล้วก็เป็นทั้งที่เขารู้ตัวเขาเองก่อนแล้วเขาก็ใช้จิตใต้สำนึกนะคะเพราะว่าพลังงานจิตใต้สำนึกพลังงานจักรวาลต่างๆเนี่ยเมื่อเรานำมาใช้ในสิ่งที่ดีเนี่ยมันก็เหมือนกับดึงดูดซึ่งกันและกันนะแล้วเด็กบริสุทธิ์เขาไม่ได้คิดร้ายต่อใครถูกไหมคะเขาก็จะประสบความสำเร็จมาตั้งแต่เด็กยังเห็นได้นะคะจาก YouTube หรือพวกเด็กต่างๆที่พ่อแม่เขาสนับสนุนด้วยให้ทำนู่นทำนี่เองประดิษฐ์ พวกอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเขาก็สามารถทำพวกซอฟต์แวร์อะไรพวกนี้ถ้าเขาเริ่มต้นเร็วน่ะคือใครที่รู้จักตัวเองก่อนคุณก็จะสำเร็จก่อนถูกไหมคะแล้วก็ยกตัวอย่างอีกอันนึงของวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ย วาเรนบัฟเฟตเนี่ยเขาก็ทดลองจากเด็กที่เขาไม่มีอะไรเลยเขาเป็นทั้งนักเซลล์เป็นขายหมากฝรั่งตามถนนเขาทำธุรกิจมากมายค่ะคือเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรแต่เมื่อเขาได้ทำบ่อยๆเนี่ยเขาก็กลายเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จได้ก็เหมือนกันเหมือนกับคนไทยก็มีนะคะหลายๆคนที่เขาดัง คุณโออิชินะคะคุณตันเนี่ยที่เขากว่าจะสำเร็จมาเขาก็ต้องไปที่ประเทศญี่ปุ่นไปทดลองชิมไปทดลองอะไรต่างๆเนี่ยกว่าเขาจะรวยมาได้เขาก็ถ้าเขารู้จักว่าเขาทำด้านเนี้ยเขาทำแล้วรวยนะคะอย่างคนที่ทำหลุยส์วิตตองทำพาด้าทำพวกรองเท้าที่ดังๆโด่งดังเนี่ยคือเขาได้รู้ตัวเองนะคะก็คือใช้จิตใต้สำนึกของเรานะคะเอามาใช้และใช้ความคิดของเราเนี่ยความคิดที่เป็นไปได้และสร้างจินตนาการเนี่ยพวกเขาก็จะประสบความสำเร็จได้ฉะนั้นถ้าเกิดเราเนี่ยเอามาใช้นะคะอย่างจุไลเนี่ยตอนนี้จุไลคือเคยทำมาเยอะแยะเลยคือตอนเด็กๆเราก็คือเหมือนเราก็อยากมีเงินเราก็ทำงานทำทีก็ทำถึงเที่ยงคืนถักปอกหมอนถักอะไรเนี่ยแล้วก็ทำส่งจุไลก็ทำงานหนักมาก่อนเก็บผักบุ้งขายเริ่มแต่5 ขวบคืองานอะไรที่ทำแล้วได้เงินเราก็จะทำแล้วก็ผ่านมาคือแล้วก็ทำธุรกิจ network ทำธุรกิจ MLM ก็ทำมาทุกอย่างเลยเราก็ยังไม่รู้ว่าเราชอบด้านไหนก็ทำให้เป็นการพัฒนาเรามาเมื่อมองย้อนกลับไปก็ทำให้เราพัฒนาไปถึงตัวเงินที่เราต้องการแล้วก็มาสู่แล้วจุไลก็ได้ย้ายมาอยู่ออสเตรเลียเนี่ยมาอยู่ออสเตรเลียจุไลก็ได้แบบย้อนกลับไปดูทำให้เรามี ความคิดมากขึ้นคือเราดูจิตของเราว่าเราจะเป็นอะไรแล้วจุไลก็คือก็ทำ network ก็ทำด้วยแล้วตอนนี้จุไลก็จะมาทำ YouTube แล้วจุไลได้เรียนเรื่องกฎดึงดูดเนี่ยซึ่งมันใช้ได้มากเลยคนเราจะประสบความสำเร็จ ทุกอย่างได้เลยนะคะมีเงินมีทองเนี่ยมันจะอยู่ที่ความคิดของเรานะคะความคิดของเราที่เราจะเอามาใช้ว่าเรารู้จักตัวเราเองก่อนจุไลไม่เก่งอะไรแต่จุไลอยากเป็นในสิ่งที่เรายังไม่อยากเป็นเมื่อก่อนพูดไม่เป็นตอนนี้เราก็ฝึกพูดนะคะคนเขาเก่งๆมากมายเราก็คิดว่าเราก็ทำได้เราสามารถทำได้เก่งกว่าคนอื่นถ้าเราใช้ความคิดนี้ไปตลอดนะคะเราก็สามารถทำได้ทุกอย่างไม่มีอะไรที่เป็นอุปสรรคแก่เราได้แต่ว่าเราทำด้วยใจรักและเราชอบด้วยจุไลก็ คือทำไปแล้วมันจะชอบเองอย่างบางทีธุรกิจ network เนี่ยจุไลทำไปเนี่ยมีความรู้สึกว่าเหมือนเราแบบไม่ค่อยไป รบกวนคนอื่นต้องไปเชิญเขาอะไรเงี้ยแต่มันก็มีวิธีมากมายหรือขายของบางทีจุไลก็รู้สึกว่าเราต้องไปตื้อเขานะขายของอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า ทำ YouTube เนี่ยมันจะได้คนที่เขามีคนรอเราอยู่มากมายมีคนที่เขาสนใจฟังเรื่องทางจิตเนี่ยหรือว่าทางจิตใต้สำนึกที่จะดึงดูดเงินเนี่ยมีคนก็มีเราจุไลคิดในทางที่เป็น positive มีคนรออะไรอีกกลุ่มมีทุกคนมีคน ที่จะมาทางสายเราเนี่ยเยอะแยะเลยเราแค่ทำไปทุกวันเนี่ยตอนนี้จุไลก็รู้ตัวเองแล้วว่าใครรู้ตัวเองก่อนสำเร็จก่อนจุไลก็รู้ตัวเองแล้วว่าจุไลทำ YouTube เรื่องกฎแรงดึงดูดเมื่อก่อนทำ YouTube ออกกำลังกายก็อยากเป็นผู้ให้คนได้มีหุ่นดีหุ่นสวยนะคะ ก็จุไลก็ทำแต่ว่าพอมาทำเรื่อง แรงดึงดูดหรือกฎแรงดึงดูดการใช้สติปัญญาอะไรพวกนี้ที่จะดึงดูดเงินเอามาใช้ให้ประสบความสำเร็จและจุไรประสบความสำเร็จด้านนี้จุไรก็เลยอยากออกมาเผยแพร่ให้คนในโลกเนี่ยได้รู้เพราะมีคนรู้เรื่องนี้แค่ 5% ใน300 ล้านคนนะคะทั่วโลกเนี่ยก็คือทั้งฝรั่งทั้งไทยแต่อย่างเมืองนอกเนี่ยเขาใช้โดยไม่รู้ตัวเพราะว่าอย่างเมืองนอกเนี่ยยังมีคนที่มา คนที่จนคนที่เป็นโรคหัวใจคนที่มีปัญหาทางครอบครัวเนี่ยเขาจะมาช่วยกันเขาออกรายการทุกคนจะบริจาคเงินเขาจะไปสร้างบ้านใหม่ให้คนที่แบบ อยู่ที่เป็น single mom เขาเรียก single mom ที่แบบมีอยู่ตัวคนเดียวหรือว่าคนไม่สบายเนี่ยเขาก็จะไปสร้างให้เลยคือพวกนี้เขาได้ทำความดีอยู่แล้วก็คือช่วยเหลือกันนะคะประเทศเขาก็ยิ่งเจริญถูกไหมคะเพราะว่ามีแต่การให้ยิ่งให้เรายิ่งได้นะคะก็คือให้โดยไม่หวังผลตอบแทนก็คือเราชีวิตเราอยากที่จะให้คนได้มีความรู้เรื่องกฎแรงดึงดูดนะคะเนี่ยจุไรก็ทำว่าตอนนี้จุไรก็ค้นหาตัวเองเจอแล้วว่าเราเนี่ยเราจะต้องสอนเรื่องนี้นะคะให้คนได้รับรู้แล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นเหมือนเราจากศูนย์ตอนนี้จุไรก็มีทุกอย่างนะคะเป็นระดับหนึ่งที่แบบมีความสุขได้และสามารถที่จะถ่ายทอดให้คนได้รับเงินที่ไม่ต้องทำงานหนักเราใช้จิตของเราเนี่ยไปสั่งได้เพราะว่าจิตเรา สามารถสั่งได้ทุกอย่างเลยเมื่อเราสิ่งแวดล้อมในโลกมากมายคนถ้าเราเกิดเราไปคิดในสิ่งที่เป็นลบนะคะไอ้สิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้เนี่ยมันก็จะเป็นไปไม่ได้แต่ว่าเราต้องคิดบวกนะคะในสิ่งที่เป็นบวกในสิ่งที่เนี่ยเราทำไปเรื่อยๆเราก็ทำประสบความสำเร็จอย่างจุไรก็เคย คิดถึงเรื่องลบเหมือนกันก็คือตอนที่สมัยสาวๆเนาะเรามีแฟนเราก็ไปคิดไปทุกวันนะคะจิตเราเมื่อเราคิดทุกวันเนี่ยมันก็จะกลายเป็นลบมันก็กลายเป็นความจริงได้ว่าเขาจะไปมีคนโน้นคนนี้เนี่ยมันก็เป็นจริงมันอยู่ที่จิตเราแล้วก็การที่เรารู้จักตัวเองนะคะรู้จักจิตของเรารู้จักตัวตนของเราว่าเราเป็นอะไรเราทำงานอะไรแล้วดีเราก็จะทำงานนั้นให้สำเร็จหรือการทำธุรกิจถ้าเราทำเงี้ยทำงานแล้วเราถูกกับเราเราชอบเราก็สานต่อมันก็จะประสบความสำเร็จจะมีเงินมีทองมีอยากมี10 ล้านคุณก็ขอไปคุณก็ประสบความสำเร็จนะคะขอให้ทุกท่านได้สิ่งที่ชอบและประสบความสำเร็จนะคะค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ